สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้อง สุขุสุขคนนะคะ สวัสดีตอนบ่ายๆค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ฮ้อนแห้งค่ะพี่น้อง ตอนนี้ร้อนมากนะคะ ตอนนี้น้องจินกะอยู่หลังเวทีค่ะพี่น้องค่ะ เตรียมความพร้อมนะคะ เพื่อที่จะแสดงมือแรงพี่น้องคุณนะ มองน้องจินนั่งนะคะนี่ เพื่อนได้เอิญเฮ้าบอ ไม่ไม่ได้เรียก สวัสดีค่ะ โอ้ยบางอีแม่บางสื่อพัดลมไม้มาให้เล่าพี่น้อง แต่ว่าเรามานั่งทางพัดลมเพีย ว่าเป็นคนสิปิว โอ้ได้พัดลมใหญ่เนาะ เอาเอานี่ล่ะพี่น้อง เบื้องหลังเวทีนะคะฮ้อนแห้งเนาะแม่
จ้าแม่นอยู่ฮ้อน
ฮ้อนเอาแม่นแดดกระแดดแห้งคัก
แดด แดดโอ้วันนี้แดดคักแดดตั้งแต่เช้า
แม่น
ฮ้อนคักฮ้อนแน่
มือแรงสิเป็นยังไงมือแรงดูว่าเอาเด้มือแรง
ย่านฝนตกอีกแล้ว
เนาะ
เนาะ ถ้าเบิ่งได้คันคันฮ้อนฮ้อนเอาเอาเป็นฮ้อนก็เป็นฝนตกเลยมันแรง แต่ว่าอย่าล่มเนาะ
แม่นจ้ะ
ตก
ตกตกงามๆอย่าล่มจ้ะ
แต่ล่ม เออแม่น แต่ล่มอย่างเดียว
แต่ว่าเอาเอาอีหลีกับพี่น้องเอาเป็นตาตกอีหลีค่ะ
ตกนั่นบ่บ่แน่ได้อเนี่ยเพราะว่ามันแดด คักแดดตั้งแต่เช้านี่
แดดกระแดดจ้าคักแดดแดดแห้ง
เออเก้าโมงเช้ามันแดดแล้วนะเก้าโมงเช้ามันจะว่ามันแดดนะ
ค่ะ ปกติเก้าโมงเช้าแดดสิบ่ฮ้อนคักเนาะแม่สิฮ้อนแดดหาโมง
ตื่นมาป้าตลอดเก้าโมง ลงมาอาบน้ำแดดคัก
ฮ้อนบ่คัก
อ้าสนองว่า ได้นอนกับ
นี่แหละค่ะพี่น้อง นอนหลับอยู่บ่เมื่อคืนพากันเลิกตีสามพี่น้อง
ไปก็โทษได้รับก็ รับตีสามก็ไปนอนวัดน้ำมือเช้ามาก็ แปดโมงเช้า
อืม
ลงมาอาบน้ำมา ก็ไปกินข้าวกินน้ำ
นอนตีสามตีสี่ตื่นแปดโมงเช้าโอ้ยสองสามชั่วโมงหนึ่งตัวนี้
อ่า มาก็ไป แต่เรายังไม่ได้นอนแค่เทื่อ
จะ
พอกับก๋วยเตี๋ยวกับเที่ยง
เมื่อแรงก็สอดแจ้งได้บาดดิ
ว่างก็
เอ้ย
จอดแจ้งภาษานั่นแหละก็
เอาสู้ๆแม่
ว่า
สู้ไปนำกันนี่ละ
ก็
นี่แหละค่ะเบื้องหลัง
อืม
เบื้องหลังของอ่าหมอลำนะคะพี่น้องเบื้องหลัง การอยู่การนอนการนั่งการกิน แมนนี่พี่แอนมาแล้วนะคะ ทำคลิป อ้าวเป็นยังไง
ตอนนี้เต้น
อ้าวเพิ่นบอกว่าให้น้องจินเบาเล่าวน้ำพี่แอนอย่าไปเบาไทยน้ำเล่าว่าสั้น เป็นจังไดแน่
จังไหนแน่
เออเป็นจังไดแน่มาอยู่นี่เมื่อยบอ เมื่อยค่ะ เต้นได้บอ
ได้อยู่ค่ะ
เออได้อยู่ค่ะเขาพูดแบบนี้แหละแต่ว่าก็จังหวะแหละเนาะคนเว้าไทยมันก็สิอ่อนๆเออมัน
ใช่ไม่กล้าออกกลัวผิดสำเนียง
สำเนียงมันจะไม่แข็งเหมือนลาวจริงๆไงถ้าลาวแท้ก็สิแข็งแข็ง
เขาบอกว่า เออเพื่อนในเฟซบอกเมนมาบอกว่าให้ให้นึกก่อนแล้วค่อยพูดให้นึกคำในหัวแล้วค่อยพูดออก
<laughs> แล้วก็สิเป็นเว้าซ่าๆได้บัดนี่ใช่ไหมเออ
กลัวผิด
ใช่ย่านมันผิดอืมกลัวผิดย่านมันผิด
ย่านมันผิด
<laughs> เอาป่ะป่ะ เห็นแล้วค่ะพี่น้องคะเมื่อนี้กะ มาหาพี่แอนนะคะหลักกะก็ได้ <laughs> ได้พาเราเบาเล่าเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนนี้พี่แอนขึ้นเวทีอยู่นะคะ ขึ้นไป blocking นะคะ blocking เพลง เรามาดูทางนี้กันนะคะ อ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีแม่ติ๋มค่ะโอ้
นอน
พี่ละพวกนั้น โอ้ยนอนไปแต่แสบแท้ฮ้อนเอาอีหลีเนาะแม่เนาะ
ฮ้อนจ้ะ ว่าแม่มีหมอนบ่ว่าซั่นเพิ่นก็เลยเอาหมอนมาให้ หมอนกับ พัดลมมาต่อมาให้
พัดลม
บริการ
<laughs> อดหลับอดนอนมาแต่ไสเนาะแม่ <laughs> เอาแม่ติ๋มส่วนพี่น้องซื้อบัตรเนี่ยค่ะ
แม่นค่ะพี่น้องเข้าไปอยู่ในกลุ่มอ่ะ
คนในกลุ่มเฮาท่านหลายๆได้แม่
บ่ทันได้หลาย
จ้า
อันซอยพ่อแม่พี่น้องนี่ล่ะอาศัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นี่ล่ะซอยสนับสนุน สาวน้อยนี่เด้อพี่น้องคนในกลุ่มก็บ่ค่อยหลายปานใด
แม่นจ้ะ กะพี่น้องเมตตาสงสารเนาะ
ซอยกันผู้ละเล็กละน้อยเนาะผู้ละบาทสองบาท
แม่นค่ะ
หมอลำก็สิอยู่ก็สิอยู่ได้ญ้อน
เมาใดก็เมา
เอฟ ซี นี่ล่ะเนาะ
แม่นจ้ะ บ่มีเอฟซีหมอลำก็อยู่บ่ได้ค่ะ
เมาได้เมา แม่น เมาได้ก็เมาเด้อพี่น้องเด้อ
จ้าถือว่าซอยบอดเนาะแม่เนาะซอยบอดซอยองค์กรนำนะคะ
แม่นแม่น หลังจากที่มาจบไลฟ์นี้แล้วเฮาก็สิลงกรุงเทพเนาะ
แม่นจ้ะลงกทม
พี่น้องทางกรุงเทพก็ มัน กะทาทางกรุงเทพก็ได้ แต่ว่ามื้อนี้ก็ซอยกันซะก่อน
แม่นจ้ะซอยซื้อบัตรเข้ากลุ่มสกรค่ะ
ซอยกันผู้ละเล็กละน้อยซื้อบัตร แม่น
เราก็ลงกรุงเทพจังมาเบิงหน้าเวทีแคนๆเลยนะคะ
แม่น
เต้นจะบ่เมียพุ่นล่ะพี่น้อง อ่ะขอบคุณแม่ติ๋มค่ะจ้าไอ้แม่ได้จังคลิปมื้อเนี่ย
มาแต่ได้สองกีบ
คุณนะ <laughs> เราตื่นเช้าเด้พี่น้อง
ตื่นสวยมื้อนี้แต่เก้าได้สามแล้ว
บอกมื้อนี้ตื่นสวยโอ้ จ้ะ
เก้าได้สามแล้ว
อืม
จักหน่อยค่อยอัพลงอีก
<laughs> คุณนะเพิ่นมีสต็อกคลิป
หา หาเลาะๆแหละๆ
<laughs> จ้าอ่ะขอบคุณแม่ติ๋มค่ะนี่พี่น้อง เบื้องหลังการอยู่ของหมอลำนะคะ ยามง่วงนอนก็สินอนคือพี่ละล่ะพี่น้อง ง่วงใส่ก็นอนหันล่ะค่ะ ว่าแต่มีหมอนกับสาดนะคะ นอนเลย เมื่อไหวคือนางงามแท้
เมื่อยหลายมื้อนี้ฮ้อนหลายเอาหลายฝนมาตกแน่เนาะ
เอา นอมันเอาคักเอาแน่เนาะมื้อนี้เนาะ
ฝนจะตกที่ฉันว่านี่ยาย
ตกงามๆได้อย่าตกขี้ให้ นะคะพี่น้อง อันนี้ไต่เวทีเลยเด้อค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้สิพาพี่น้องทั่วไต่เวทีนะคะ ทั่วไต่เวทีแล้วก็การอยู่ของหมอลำของแดนเซอร์นะคะพี่น้องว่าเป็นจังไดอยู่จังไดนะคะ ข้างหน้าสวยงามมากนะคะแต่ข้างหลังนี่อืม น่าสงสารค่ะพี่น้องอดหลับอดนอนนะคะ คืนนี้เราก็จะสอดแจ้งจางปังอุ้ย เบิ้งซอยแน่พี่น้องเบิ้งซอยแน่ <laughs> ไม่หนูไม่ได้ถ่ายพี่
เธอต้องแง่กล่องมาหาฉัน
อะไรนะ
เธอต้องแง่กล่องมาหาฉัน
แงงอุ้ยแงงเธอกับตองแงงกล่องมาหาฉันคือเกาอะสัน อะไรคือแงง
กล่องนั่นน่ะโอ้ยเหือ
มันคือแงงแหวนบ่
มันกล่องนั่นแหม
โอ้ยขอโทษหลายๆด้วยค่ะที่ที่ถ่ายคลิปแพนกล่องไปหา ค่ะพี่น้องค่ะ ทางนั้นกับจกสาทวนทวนอยู่ค่ะพี่น้อง คือนะ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง จกดินขึ้นมาอีกนะคะผมให้มันเต็มค่ะพี่น้องอ๋อมือนี้ไม่ได้ใส่รถดำเลยนะคะ ใส่รถแมคโครจกอย่างเดียวนะคะ รถแมคโคร รถรถดำจอด พักนะคะ สวัสดีค่ะโอ้ย
โอ้โอ้เจออีกแล้วครับเจออีกแล้ว สวัสดีครับกำลังพูด
เมื่อนี้หัวก็เจอ
แฟนแม่
อะไรคะแม่
แฟนแม่โดม
ไหน
แฟนแม่โดม
ไหน
นี่
โอ้ยลูกไส้ตัวนั้น
จองแล้ว นั่นแล้ว จองแล้ว
เฮ้ย สวัสดีครับ
โอเคไหม นี่ครับ
ผู้ใดพาไปเอาเนี่ย
พลังมือเขามาเกิดมาหอมแก้มไหม
บ่ ปังปอนพาไปเอา สวัสดีครับเอาน้ำเพลินบ่ล่ะ ดีกินแฮนเบอร์เดอร์ลูก ระวังมันเหียเด้น่ะคือว่านางกินดีๆ นี่ไงเอามาตั้งตรงนี้ไง กินให้มันเบิดเด้อครับ เอาพี่น้องคะคลิปนี้ไว้อย่างไรนะคะคลิปนี้ยังออมเวทีนะคะ บนเวทีก็ยังซ้อมอยู่นะคะแต่ว่ายังไม่ถึงช่วงของน้องจินนะคะ ดิ ดำๆน่ะแล้วไปโหลด ยกไปเลย สวัสดีค่ะ
ยังไง
เสียงเอี้ยง โอ้ยน้องโชค โอ้ย
เสียงแมวน้อย
เฮ้ยโชคงามงาม
มัน
เสียงพารวย พารวยลูกพารวย
พารวยโอ้น้องพารวยอุ้ยเอ้ยหน่าหักตาสีฟ้าพร้อม
เยี่ยวแตกแล้วมานี่
เช็ดตูดให้มันดีๆเอาเช็ดขี้ตายมันนั่นในกระดาษเปียกอ่ะ
ห้อง
ไอ้ซัว
รอปะ
โอ
ไปไหน
้
จะพาไปไหน
คนใดอยู่ในร่างอย่างดี
เช็ดขี้ตายแน่
อืมไปฟังแห้ง
ซื้อคือแม่มันน่ะแหละซื้อพารวย
มันตายอีกอยู่บ้านมันเป็นแมวหัวเน่าแท้
มันต้องอยู่ตรงนี้มันจะสีเย็น
ชื่อ ชื่อพารวยเราจะได้แบบรวยๆเอาเอาเอากินพี่สิเราทุกฟัง
ใช่ เอาเว้า
แต่ก่อนอ่ะ ก่อนโควิดมันมันอ่าก่อนโควิดเนาะกับบ่ปันไหนดิ หาเงินหาอย่างกับบ่ได้คล่องที่จิน แต่ว่าอันนี้อันนี้คือความเชื่อนะอ่ะอันนี้คือความเชื่อแต่ที่นี่ชิ้นจังน่ะมันอยากได้แมวมาเลี้ยงฉันดามัน
อืมบ่บ่คือตอนนี้แม่นบ่ อ่าอ่า
เอา
ฉันดามันปล่อยมาปล่อยมัน
ตัวนี้บ่ ตัวนี้บ่ค่ะ
แม่ของตัวนี้
อ่า
จนก่อนจะโควิดรอบแรกก่อนโควิดเลย
มันมากมันมากเพราะพอเอาขึ้นรถปุ๊บ
วันนี้ เออ
ออกจากมือมันไงปุ๊บห้องนี่ในบ้านห้อง
แม่
ที่เรามีมันกูรู้สึกผิดเลย
สี่พันหาซื้อมาน่ะ ซื้อมาสี่พันหาปฏิเสธก็จุ่มให้มัน
เช็ดที่ตาลูก
ว่าการเลี้ยงแมวมันบ่แม่นว่าเลี้ยงแล้วก็แล้วดีมันสิมีหลายอย่างตามมาคืออุปกรณ์การเลี้ยงอาหารแมวนั่นนู่นนี่
ฮัลโหล
จ้า
แต่เชื่อไหมว่า
เอานี่แหละมันเหี่ยวใส่หนี
พารวยน่ะตั้งแต่มีพารวยมามันก็เริ่มมีมาเรื่อย
เอาไปตากกัน
อ๋ออันอันก็เลยมาตั้งชื่อให้เพิ่นว่าพารวยหรือว่า
ๆเอาไปตากแดด ก็ตั้งซื้อไม่ตั้งชื่อตั้งแต่แรกแล้วพารวยเอฟ
โอ้
ซี เพิ่นเบิ้งก็ซอยกันตั้งนี่ล่ะเพิ่น
จ้าจ้า
เอางี้ชื่อพารวยบางเสียง
อ
ก็นั่นก็
ื ม
อันนั้นอันนั้นรวยหนึ่งรวยสองรวยหนึ่งกล่องสุ่มหนึ่งแสนบาทนี่หนึ่งหมื่นบาท
เออ เอออันนี้รวยรวย
บัดนี้พ่อเอาเพิ่นมาเลี้ยง
พอพอเอาเพิ่นมาเลี้ยงก็เริ่มมีกินพี่ขายของกับขายดี
เฮ็ดเฮ็ดหยังก็ดีเบิด
แม่แทงก็ดีเบิดจนเท่าซุมือนี่ล่ะเพราะว่าพี่เห็นเขาเขาพูดน้ำพี่ไหมวันนี้พี่ก็เลยเอาอีกตัวหนึ่งมามาเลี้ยงคู่กันเนี่ยมันเหงา
อื ม จ้าจ้า อ่า
ก็เลยซื้อตั้งชื่อว่าเศรษฐี
จ้าจ้าอ๋อ
แม่ตัวผู้
เอาเอา
เขาก็เลยผสมกันเองเขาก็เลยยุบ
มันเหี่ยวเลยเนี่ยเออ
ห้องยังเหมือนเงี้ยวเลยแล้ว
ตามความเชื่อเนาะ
ตอนนี้แมนพารวยก็ออกมาคอกไม่ละคอกแรกเหรอนี้
เอาไปเอาผ้า
อันนี้ขอสอง
อันนี้คอกสอง
น้องพารวยนะคะพารวยอีหลีค่ะพี่น้องค่ะแมน
แม่นก็เลยให้ ให้เอฟตั้ง
ก็ตามความเชื่อล่ะ
อยู่ใต้ท้องมันอาจจะเป็นมันจะมีเชื้อราอยู่ตัวของเอฟให้มันนี้ออกไปกับมีเชื้อราอยู่แต่เรามันก็หาย
มาลูกมา
ตรงเรียน
โอ้หนาหักหนาหักเอาพี่น้องคะ
นี่เอามากินเสียง
มันอยู่ไกลฉันมันบ่
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้สกอนนะคะเดี๋ยวพบกันกับน้องจินคลิปหน้านะคะ
มันบ่ห่วงพอมันเล่นกับฉันเพราะว่ามันมีกลิ่นไง เรามีกลิ่นอยู่แล้วไง
มันกล่องลูก
ขอบพระคุณทุกการติดตามจ้า
หา
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวพบกันกับน้องจินคลิป
เดี๋ยวฉันฉันจะ
สี่ขาแมว
หน้าค่ะ
แล้วเสียวอีเอ็นแล้วเสียวอีเฮงมาน้ำอยู่
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
ก็แหละหนูชอบหมาว่าชอบ